อ่ะข้อ ยี่สิบสาม นะครับ จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดถูกข้อใดผิด ค่อยๆไปดูทีละข้อเลยนะ คิดเลข เจ็ด fac ส่วน สาม fac ตัดเลขออกมานะครับ มันกลายเป็น เจ็ด คูณ หก คูณ ห้า คูณ สี่ หก สี่ เอ่อ ห้า สี่ ยี่สิบ เจ็ด หก สี่สิบสอง คูณกันออกมาก็เลยได้ แปดร้อยสี่สิบ ข้อนี้ก็เลยถูก ข้อ สอง สี่ fac ตัด สาม fac เหลือ สี่ หก fac ตัด ห้า fac เหลือ หก คูณกันออกมาได้ ยี่สิบสี่ ก็เลยถูก ข้อ เจ็ด เอ่อ ข้อ สาม n fac ส่วน n ลบสอง fac ตัดกันออกมาตัวบนตัดไปจนถึงตัวก่อนตัวล่างก็คือถึง n ลบหนึ่ง ก็เลยถูก ข้อ สี่ n บวกหนึ่ง fac กับ n ลบหนึ่ง fac ก็ตัดเป็น n บวกหนึ่งคูณกับ n ซึ่งออกมากลายเป็น n กำลังสองบวก n ดังนั้นข้อนี้จึงผิด ข้อ ห้า หก fac ตัด ห้า fac เหลือ หก เหลือส่วน สอง fac อยู่ สอง fac คือ สอง ตัด หก เหลือ สาม ก็เลยผิด ข้อ หก เจ็ด fac ส่วน เจ็ดลบสอง fac ก็เลยกลายเป็น เจ็ด fac หารด้วย ห้า fac เจ็ด fac หารด้วย ห้า fac คือ เจ็ดคูณหก ถ้าตัดเลข เจ็ดคูณหก คือ สี่สิบสอง ก็เลยถูกนะครับ ถัดไปข้อ เจ็ด สาม fac คูณ ห้า fac คือ สาม fac ได้ หก ห้า fac ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มีบอกให้ท่องเลขไว้นะครับ หกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ ถูก สาม fac ยกกำลังสอง สาม fac ได้ หก หก ยกกำลังสอง คือ สามสิบหก จึงผิด สามคูณสี่ fac สามคูณสี่ fac คือ สิบสอง fac เลยถูก สาม fac คูณสี่ fac เท่ากับ สิบสอง fac ไหม fac ไม่มีคุณสมบัติการกระจายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการกระจายการบวกการลบการคูณการหารไม่มีเลย ดังนั้นจึงผิด ข้อ สิบเอ็ด เมื่อกี้เราคิดมาแล้ว สาม fac กำลังสองจากข้อ แปด ได้ สามสิบหก ก็เลยถูก ส่วนข้อ สิบสอง ตั้งต้องการที่จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นตัวของ factorial เราบอกว่าวิธีการเขียนคือเอาตัวมากสุดเป็นตัว fac หารด้วยตัวเถิบจากตัวนี้ลงไป ก็เลยกลายเป็น n ลบ r fac อันนี้ก็เลยผิดอีกนะครับ ส่วนข้อ สิบสาม n ลบ r บวกหนึ่ง มันลงไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่ง อยู่แล้ว มันก็เลยได้กลายเป็น n ลบ r บวกหนึ่ง แล้วก็ fac ก็เลยถูก ส่วนข้อ สิบสี่ เขาแค่เขียนย้อนสอนเรียงลำดับจากน้อยไปมาก แปลว่ายังไงก็ตามตัวมากสุดคือ n บวกสี่ แล้วถอยหลังกลับมาจนถึง หนึ่ง มันก็เรียกว่า n บวกสี่ factorial ก็เลยถูก ถัดไปข้อสิบห้า ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับคือถ้าพี่แบงค์อยากจะเปลี่ยนให้มันเป็น factorial ต้องเอาตัวหน้ามาเป็นตัว fact แล้วหารออกด้วยตัวที่เถิบไปของตัวนี้คือ n ลบ r บวกหนึ่ง เอ่อ n ลบ r ลบหนึ่งนะครับ fact ก็เลยผิด ถัดมาข้อสิบหก กำลังคิดว่าข้างซ้ายเท่ากับข้างขวาหรือเปล่า นะครับเราบอกว่า n ลบ r บวกหนึ่งกับ n ลบ r บวกหนึ่งตัวนี้ตัดกันทิ้งได้ ก็เลยกลายเป็น n ลบ r fact ก็เลยถูกอีก นะครับถัดมาตัวข้อสิบเจ็ด เอา r ลบหนึ่งกับ fact กับ r ลบสาม fact ตัดกัน r ลบหนึ่ง fact สามารถกระจายออกมาก็กลายเป็น r ลบหนึ่ง r ลบสอง ไปจนถึงก่อนหน้า r ลบสามก็แค่ r ลบสองนะครับ และหลังจากนั้น r ตัด r ทิ้ง r ลบหนึ่งตัด r ลบหนึ่ง r ลบสองตัด r ลบสอง ดังนั้นมันเหลือแค่หนึ่ง ฝั่งนี้จึงผิด ข้อสิบแปด พี่แบงค์บอกว่าเอาตัวนี้ เอาสองตัวนี้นะครับตัดกัน จะกลายเป็นอะไร ต้องกระจายตัวบนไปจนถึงเอ่อตัวล่างไปถึงตัวบนถูกไหมตัวมากไปถึงตัวน้อย ตัวล่างตัวนี้มันคือ n ลบ r บวกหนึ่ง กับ n ลบ r fact ป่ะครับ ถ้าเรามองอย่างนี้ มันก็จะตัดได้ ส่วนตัวนี้ r ลบหนึ่ง fact กับ r ลบหนึ่ง fact ก็ตัดกันทิ้ง n ลบ r บวกหนึ่งตัดกับ n ลบ r บวกหนึ่งตัวนี้ เลยเหลือแค่ r ตัวเดียว ดังนั้น r เท่ากับ r จึงจริง ข้อสิบเก้า พี่แบงค์แตกตัว r fact กับ r ลบหนึ่ง fact ทีนี้จะให้ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งคือแทนที่พี่แบงค์จะไปแตกตัวคราวนี้พี่แบงค์ใช้การรวมตัวคือ n ลบ r เอ่อขอโทษ r คูณ r ลบหนึ่ง fact เนี่ย ตัวเนี้ยพี่แบงค์บอกว่ามันรวมกันออกมามันกลายเป็น r fact ได้ไหม แล้วมันจะได้กลายเป็นตัดกับ r fact ตัวนี้เราจะได้ไม่ต้องไปเขียนเยอะ นะครับให้มุมมองอีกมุมหนึ่ง ส่วนตัวตรงนี้ เราเห็นว่ามันมี n ลบ r fact แล้วตัวนี้ก็เป็น n ลบ r fact ข้อนี้นะครับถ้าใครมองเผินๆเนี่ยจะบอกว่ามันตัดกันได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราลองสังเกตให้ดี ตัวล่างอ่ะ factorial อ่ะมันอยู่ข้างในวงเล็บอยู่ที่ r แต่ตัวบนอ่ะ factorial มันอยู่ข้างนอกวงเล็บ มันเหมือนกันไหม มันไม่เหมือนแปลว่ามันตัดกันไม่ได้ ดังนั้นข้อนี้ยังไงก็ตาม มันไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คือข้อ ยี่สิบสาม เฉลยข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบเก้า ครับก็เป็นการทบทวนจากการที่เราทำมาข้างหน้าแล้ว นะครับ